ทำไมเจ้าต้องฆ่าพวกมันด้วย
พวกมันไม่มีทางปกป้องตัวเอง เมื่อมันไม่มีแม่ จะต้องทรมานเพราะความเจ็บปวด
มันจึงสมควรตายตั้งแต่ยังเด็กแต่ตอนนี้จิ้งหวินไม่เหมือนเดิม
เจ้าจะคุยเรื่องอดีตกับเขาหรือเปล่า
ไม่หรอกหลายปีที่รู้จักกันข้าไม่เคยเห็นเขายิ้มเลย
เห็นเขามีความสุขเราก็ปลื้มใจ ท่านพ่อกับข้าก็ปรารถนาอยากมีชีวิตใหม่
พ่อเจ้าเหรอ
พ่อของข้าทิ้งครอบครัวเพื่อเสาะหายอดทักษะยุทธแม้แต่ตอนแม่ข้าตายเขาก็ไม่กลับมา ข้าเกลียดเขา แต่ตอนแม่ข้าตายนางไม่เคยรู้สึกโกรธเกลียดเขา มันทำให้ข้าเปลี่ยนความคิด ข้ารู้ดี แม่ของข้าหวังว่าข้าจะให้โอกาสท่านพ่ออีกสักครั้ง
เมื่อการแก้แค้นของข้าจบลง อีกสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นมันไม่มีทางจบสิ้น จิ้งหวินกับตัวข้า ใช้เวลาครึ่งชีวิตวางแผนล้างแค้น ใครจะไปรู้ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากการแก้แค้นไม่ใช่ความสุข จิ้งหวินรู้จักกันในนามเทพมรณะ ข้าเอง ไม่คิดว่าความสุขของเขา มีได้เพราะลืมเรื่องในอดีต
พี่เยี่ยฟงมาเล่นกับพวกเราสิ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าเห็นเจ้ามีความสุข
เราไม่เคยเที่ยวเล่นด้วยกัน ข้ารู้สึกเป็นสุขมากเลย
ข้ารู้สึกยินดีไปกับเจ้าในที่สุดก็พบน้องชายคนเดียวของเจ้า
และอีกคนที่คอยห่วงใยข้า อามุ่ง ข้าจะอยู่กับเจ้า รอวันที่พ่อเจ้ากลับมา
หนักไหม
หนักสิโธ่ถามได้ คนน่ะไม่ใช่แม่อ่อน
ชีวิตของคนเรามีทั้งขึ้นและลง ตอนนี้เจ้ามีความสุขดีหรือเปล่า ถ้าหากต้องการให้น้องชายของเจ้ารู้สึกเหมือนกัน ก็ควรไปจากที่นี่ทันที เจ้ามีเลือดกิเลนไฟแฝงเร้นในตัว และศัตรูของกิเลนไฟตัวฉกาจก็คือจิ้งหวินน้องเจ้า สำเร็จเพราะพวกเจ้า ล้มเหลวเพราะพวกเจ้า เยะฟงและจิ้งหวินมีชีวิตอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย ถ้าเจ้าต้องการมีชีวิตที่ดี เจ้าก็ต้องรู้จักการปล่อยวาง เจ้าสองคนต้องหนีไปจากยุทธภพ
เจ้าคิดว่าน้องชายตายเพราะตัวเจ้า แต่ถ้าเขารู้ว่าเจ้าเสียใจก็คงจะไม่ตำหนิเจ้าหรอก
ข้าไม่ใส่ใจหรอกว่าเขาจะตำหนิข้าหรือเปล่า ข้าแค่อยากให้เขามีความสุข เจ้าจะดื่มกับข้าและน้องชายหรือเปล่า
ดื่ม
ข้าต้องไปจากที่นี่
ทำไมล่ะ
ข้าต้องไปอยู่ในที่ของข้า ถ้าหากว่าข้าเป็นน้องของเจ้าบ้างล่ะ เจ้าจะฆ่าข้าไหม
ข้า ก็เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน โชคดี
ฮะ อามอง
นั่นเคนี่
ฆ่านางซะ
ฮะ เย้ เย้ เย่ฟงเจ้า จิงหวิน
เยี่ยฟง เยี่ยฟงหยุดก่อน นี่ข้าเอง
หยุดนะ
อย่าปล่อยให้นางรอดชีวิตไปได้
เจ้าสองคนคิดว่าจะหยุดข้าได้อย่างนั้นเหรอ
ไปตามหัวหน้าโชว์มาเร็วเข้า ข้าต้องการแต่เยะฟงกับจิ้งหวินใครขวางข้าตาย
เจ้า
ไอ้นี่ข้าจะไม่วันลืมเจ้า
น่ากลัว ก็ต้องไปช่วย
อยากตายหรือไงอ่ะ
ข้าเป็นนายอำเภอเมืองนี้ต้องช่วยเหลือประชาชน เจ้าขี้ขลาด เจ้า ทำไมถึงไม่รอข้าล่ะ ข้าเป็นนายอำเภอเมืองนี้ถ้าอยากสู้มาสู้กับข้า
เลือดกิเลนไฟอยู่ที่นี่แล้ว
ประมุขอ้าวช่วยข้าด้วย
นั่นเยฟงนี่
จับเป็นมา